ในที่สุด คนมามุงดูวันเสาร์อาทิตย์มาก ทางสถานีเขาทำเวทีให้แสดงสดเลยครับ ผมก็ไม่รู้จะทำไง พอเที่ยงครึ่งถ่ายทอดเสร็จเล่นดนตรีผมไปเอา หมอลำมาเนี่ยสาเหตุที่จะตั้งวงนะครับ หมอลำพอเที่ยงครึ่งต้องมีการเล่นแล้ว ประกวดร้องเพลงอะไรก็ว่าไป แต่หมอลำ บ่ายโมงบ่ายสองยังไม่มาเราต้องพูดแฟนเพลงที่มาเที่ยวก็ให้เป็นใครสวยที่สุดวันนี้บ้างอะไรมั่งเล่นกันจนแฟนติดรายการ มันหมอลำเขาไม่มาเล่นให้ไม่ตรงต่อเวลานัดผมนึกว่าเอ๊ะต้องตั้งวงเองซะแล้ว ทุกคนจะต้องอยู่ในกฎกติกาของเราแล้ว นี่สาเหตุที่ตั้งวงแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาตั้งวงเงินเดือนค่าหกร้อยบาท มีเงินอยู่พันกว่าบาทบ้านที่กำลังนั่งพูดอยู่ตรงนี้แหละครับ เสร็จแล้วผมประกาศผมนึกได้ว่าพิณแคนเป็นมรดกอันล้ำค่าของ คนอีสานเรามันมีค่าที่สุดในชีวิต เออผมประกาศรับมือพิณเลยครูนครพงษ์ภาพพี่ชายผมมาเปิดร้านถ่ายรูปนครศิลป์อยู่ที่ข้างวัดสว่าง ขอให้ท่าน ที่ดีดพิณเป็นเป่าแคนเป็นสมัครผมจะตั้งวงพิณประยุกต์ประยุกต์คืออะไรอนุรักษ์คืออะไร จัดการเลย มีคนมาสมัครเยอะโดยเฉพาะคนหนึ่ง พอออกจากค่ายทหารเขาเป็นพลทหารจะกลับบ้านได้ยินเขาเป็นมือพิณนี่ ติดหูเลยไปถามลุงดาวคนนี้อะไรคนนี้ชื่ออะไรมีสมบูรณ์ธนงทองใสถนนสุดใจเที่ยงตรงจิตหมอแคนอีกห้ารับไปเลยครับ รับไว้เลยมาซ้อมกันเล่นเพลงพระราชนิพนธ์ เล่นเพื่อออกทีวีออกวิทยุเท่านั้นแหละครับ อพอเล่นไปเล่นมาโอ้โห ผมอยากให้ท่านได้เห็นผมเล่นพิณกับแคนเล่นเพลงพระราชนิพนธ์ พิณกับแคนเล่นเพลงลำของสุนทรภรณ์ มันมีค่ายิ่งผมอยากให้คนรู้เหมือนความนึกคิดของผมว่า พิณแคนมรดกอันล้ำค่าของโลก ที่บรรพบุรุษสร้างมาลูกหลานจะลืมได้ยังไง ผมไปเช่าโทรทัศน์ช่องสี่เลยศูนย์ประชาสัมพันธ์ของขอนแก่น ออกทีวีเลยคุณชั้นพูนสมบัติบอกมาเลยมรดกของเรา ค่าสถานีแทบจะเมาผมเช่ารถสองแถวจากอุบลไปไปกลับแปดร้อยบาทไปออกทีวีพอออกครั้งที่หนึ่งทองใสดีดพิณ ปูป๋าหลาน ทาง สภาวัฒนธรรม ขอบันทึกเพลงนี้ไว้หน่อยเพราะไม่เคยได้ยิน การบรรยายว่าลายพิณเกิดขึ้นเพราะอะไรอะไรมันมีที่มาครับ มันจะเป็นเพราะคารมของเรากว่าจะออกมาเป็นเพลงทำให้คนได้รู้จักมรดกของคนอีสานขอบันทึกเสียงเลยครั้งแรกกลับมาแล้วภูมิใจมากเขาอัดเสียงไว้พิพิธภัณฑ์ของขอนแก่น เดือนต่อมาไปออกอากาศอีก พอกลับมาบ้านได้รับหนังสือจากคุณชันพูลสมบัติหัวหน้าสถานีโทรทัศน์ ขอให้นำวงพิณประยุกต์จากอุบลนี้มาแสดงให้ทูตานุทูต ที่จะมาประชุมวันนั้นเป็นวันปิดการประชุมที่โรงแรมโคสะเอาละตอนนี้เอาละทางไงล่ะ ไปเล่นให้ แปดประเทศดู ติดใจมากเลย เห็นพิณของเราแคนของเรา พอกลับมาที่หนังสือตราคุดไปเลย สำนักประชาสัมพันธ์ขอนแก่น ขอให้นายณรงค์พงษ์ภาพวงเล็บนพดลดวงพรนำพิณประยุกต์ไปแสดงถวายทอดพระเนตรในวโรกาสเสด็จแจกประกาศนียบัตรที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ยี่สิบธันวาขอให้มาก่อนเวลาเพื่อการเตรียมซ้อมแสดงหน้าพระที่นั่งโอ้โหเตรียมขนลุกกันเช่ารถแปดร้อยบาทอีกไปก่อนหน้าวันหนึ่ง ซ้อมเพลงแสดง แล้วเขาในเวลาเดือนหนึ่งที่เตรียมพร้อมที่จะเข้าเฝ้านี่ คุณชันก็บอกว่าทำพิณมาหน่อยนะ จะถวายในหลวง ผมให้คนบ้านพระอาวทำพิณมาสองตัวเลยตัวหนึ่งนาคหันหน้าไปทางนี้เวลาเล่นปกตินาคจะหันหน้าไปข้างๆเวลาเล่นอย่างนี้ ส่งไปเขาลงรักปิดทองสวยมากถวายในหลวง อันของผมทำไปเพื่ออะไรไม่มีใครรู้ แสดงถวายทอดพระเนตรเสร็จ ผม นำพิณ ทูลเกล้าถวายเลยคุณชั้นบอกผมจะให้โอกาสคุณเข้าเฝ้าใกล้ๆเพราะในฐานะทำชื่อเสียงในกรมประชาสัมพันธ์ ผมทำยังไงรู้ไหม ข้าพเจ้าขอ ให้พระองค์ทรงพิณให้ข้าพเจ้าเพื่อจะนำไปประดิษฐานที่ บ้านเป็นชื่อเสียงต่อวงตระกูลในหลวงจับไปเลย ดีดพัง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  โอ้ฉันไม่เป็นละเพชรก็เพชรเพชรก็เพชรเอาไปเอาไป นี่ ผมจับเอาคำนี้แหละครับ แต่ก่อนเป็นวงพิณประยุกต์จากอุบล พอในหลวงว่าเพชรเพชรทำไมในหลวงจึงตรัสว่าเพชรก็เพชรเพราะก่อนที่จะถวายรายงานโชว์วงพิณประยุกต์ของผม เขามาสัมภาษณ์ผมว่าเป็นมายังไงผมเลยบอกว่าประดุจดังเพชรของคนอีสานที่ถูกคนตมกลบเกลื่อนผมเห็นว่ามันมีค่าเอามาเนี่ยเขาเลยบอกเขาไปอ่านถวายว่านพดลหรือณรงค์พงษ์ภาพเอาเพชรเม็ดเอกของอีสานนี้มาเจียระไนให้อยู่วงการเพลงลูกทุ่งเมืองไทยไม่น่าสาธุในหลวงถึงได้ตรัสว่าเพชรก็เพชรผมเอาคำนี้แหละมาตั้งชื่อวงดนตรีผมผมเลยเอาเพชรพิณทอง
พี่น้องครับด้วยแห้งบันดาลใจอันสูงส่งที่นพดลดวงพร ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังกำเนิดวงดนตรีในสื่อเพชรพิณทอง ที่มีแนวทางมุ่งมั่นเชิดชูศิลปะเพลงพื้นบ้านอีสาน ด้วยการผสมผสานท่วงทำนองของมนต์เพลงพิณแคนซอเข้ากับการประพันธ์บทกลอนอันเต็มไปด้วยกวีศิลป์สร้างความม่วนซื่นสนุกสนานพร้อมกับสาระในการดำรงชีวิตแบบลูกอีสาน สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามเสมอมา
จากนั้นมา เก็บห้าบาทสามบาทห้าบาทสิบบาท มาเรื่อยๆเล่นเพลงพระราชนิพนธ์เปิดวงเสร็จแล้วก็มาเล่นเพลงทั่วๆไปในที่สุดคำว่าครูที่ว่าอย่าไปกินสมองคนอื่นแต่งเพลงร้องเองครูดาวนครจึงแต่งด้วยความจำเป็นตามวิชาที่ได้มาจากครูมงคลว่าแต่งเพลงแต่งกรแปดยังไงกาบแต่งไงกรยังไงฉันยังไงแต่สัมผัสลูกโซ่แต่งยังไงก็มาแต่งน้องอ้อยลัดดาจ๋าจากบ้านนาด้วยรักผู้หญิงก็น้องนกจ๋า สัจจาหญิงครูสัญญาก็มาด้วย คุณสุรินทร์ภาคศิริเอาเพลงเราไปเปิดเราอัดมาเพื่อเปิดสถานีไม่ได้ออกแผ่นเลยนะครับไม่ได้ออกมาขายเหมือนทุกวันนี้อัดเพลงเดียวก็ได้ เพราะนั้นเพลงนกจ๋าจึงดังมาก ผู้ชายก็ลัดดาจ๋าจากบรรณรักแม่จ๋าช่วยทีชื่อนักร้องผมก็ตำรามาตั้งเลยครับ เนี่ยเป็นวงเพชรพิณทอง เลิกละลาอย่างอื่นเลย แต่เสียต่างๆจัดงานกาชาดปีใหม่เอาวงผมไปเล่นแล้วมือทองใส แข้งแข้งไม่มีไมค์มาจ่อ มันไม่ได้ยินพอเข้างานแล้วมันไม่ได้ยินแล้วคิดยังไงผมนึกถึงเอลวิส เพรสลีย์ ยืนเล่นกีตาร์ตู้แอมหรือกีตาร์ที่ประวัติของเอลวิส เพรสลีย์เอาเขารูปหล่อเอามา action กีตาร์ให้เขาเล่นเราไปโฆษณาขายไอ้ของเขามันดังมากไอ้เราเรียนอิเล็กทรอนิกส์มาอยู่ใช่ไหม มันก็สายเดียวกับ ใช้สายแบบกีตาร์นี่ เลยเอามาฝัง ฝังคอนแทคใส่ แล้วเอามาดีดกว่าจะได้ส่วนว่าสั้นยาวขนาดไหนมี โอ้โหใช้เวลาประสบผลสำเร็จขึ้นมาปั๊บเสียงพิณมันดังทองใสทับถนนนี่โอ้ยดีใจมากเลย ไปเล่นเป็นพิณไฟฟ้าเพราะนั้นพิณไฟฟ้าตัวแรกที่ท่านเห็นและพิณตัวที่ในหลวงดีดนั่นแหละครับเพชรพิณทองของเราจึงมีกติกาเกิดขึ้นว่าตรงต่อเวลานัดซื่อสัตย์ต่อผู้ชมไม่หลงคารมต่อคำเยินยอ ดนตรีลูกทุ่งพูดอีสานผลงานเด็ดเพชรพิณทองของนพดลดวงพรดูสนุกหาสนั่นชุดเต้นสยิว บินไปถึง ลาสเวกัสไปดูชุดเต้นของเอ่อเทอร์รี่แม็กเลน เขาตัดเสื้อผ้าออกไปซื้อขนนกมาประดับมาอะไรมีภรรยาผมแม่คำพันธ์นี่โอ้ยเขาไม่ถ่ายรูปนี่ที่ที่ที่ลาสเวกัสไปดูเขาโชว์นี่ แกก็นั่งเขียนนั่งสเก็ตเอานะความจริงเราไม่มีความรู้ทางออกแบบดีไซน์ แต่สามารถทำชุดเต้นให้คนตะลึงได้ ผมจึงยังไงจึงจะบอกกับแฟนเพลงว่า ท่านต้องนึกถึงวัฒนธรรมในการดู วงผมไม่ให้ขอเพลง ไม่รับรางวัลไม่รับพวงมาลัยไม่รับจดหมายหน้าเวที ขี้เมาไม่ต้องมายุ่งเหยิงเพราะมันจะเสียงานเพราะในขณะที่ผมพูดพูดไปนี่ผมไม่มีดาวตลกและคำว่าดาวตลกผมไม่มี แต่ถ้าผมพูดพูดพูดลงไปคนนั้นต้องรับได้ผมเล่นแม้กระทั่งกับนักเต้น มือกลองนักดนตรี ปูเรื่องไปรับมาคนก็เฮฮาคำหยาบคายลามกอนาจารไม่มี เพราะนั้นจึงเป็นวงดนตรีที่คลาสสิก ว่าวอีสานอย่างเดียวครับ
เขาคือ ต้นแบบของนักแสดงที่ใส่ภาษาถิ่นอีสานโลดแล่นอยู่บนเวที ด้วยคติแห่งความสำเร็จที่ยึดมั่นว่า ตรงต่อเวลานัดซื่อสัตย์ต่อผู้ชมไม่หลงคารมคำเยินยอ
เพื่อนลิฟ
ตีมันหลด
หนีไปใส่บ่ไปมาเฝ้าตายแต่ผู้สาว
คนบดีเว้ย
ได้ใจพ่อป่านมา
โอ้ยนึกว่ามันเสียดาเขามาย่องเขาซ้ำ
ได้ให้หยังลูกเจ้าของ บ้านเมืองมันตีว่าซัวข่อยยังย่องว่าดีเพิ่นว่าพักซี่ข่อยยังว่าพักบัวเพิ่นว่าตะกัวข่อยยังว่าท่องคำอยู่ลูกข่อย
โอ้ย จะเป็นคนดีใจน้อลูกไส้เขี้ยวได้พอ
ลูกผู้แท้ก็จังซี่แล้วมันนั่งกัดเลียบอยู่เฮือนสุกตกซ่านคอหักตายไปแล้ว
คันแม่นแม่ยิ่งสิทนสีกพออ้อมบ่ลูกเจ้านั่น
เฮ้ยเขาบ่ใส่พออ้อมลงซุมือนี่
ใส่ยัง
แพมเพิร์ส
ไว้
คิดว่าหัวอกเจ้าของตั้งแต่ข้าวเป็นบ่าวในเจ
บ่าวยังบ่าวยัง
มักสาวเวียกก็เฮ็ดขี่จักรยานอ้อมบ้านอยู่เด้อเพิ่น
อย่ามาเว้าพื้นเด้อ
ขี่ไปฮอดซื้อเฮือนผู้สาวเฮ็ดสู่ตกรถเมีย
ไว้
แม่นตกบ่ตกก็จอดงานออก
รถเศร้านะ
สอมย้อนแล้วบ่ไปบ่มาใหญ่ผู้สาวเปิดหน้าต่างมาเบิ่งเขาบ่เปิดมาเบิ่งจังเทื่อจักรยานห่างห่างมาทางกาขี่แต่ เบรกก็บ่มีเกือบฟองน้ำยัดใส่ตะเกียบข้างหน้ามัน สิฮอดหลุมแต่ละบาดเหยียบแต่ล้อหน้าล้อหลังฟาดตีแล้วกาล่มทวน ล่มดูตัวดูหัวเลินหมดมึงยิน
เพชรพินทอง คือ ได้ยินคำว่าสองไอ้น้องสองนามสกุล ผม เป็นอ้ายเพิ่น ห่างกันสองปี ปรึกษากันในฐานะที่เป็นแบบ เลือด เลือดศิลปินคือพ่อเป็น อาจารย์หมอลำ คำว่าหมอลำนี่ก็มันก็มีที่มาที่ไปอีกเยอะ ฉะนั้นสองคนอ้ายน้องนี่เป็นลักษณะว่ามัก มักหลาย มักเรื่องศิลปินนี่ บ่ว่าเว้า บ่ว่าเพ่ง ได้มาจากพ่อผู้เป็นหมอลำ ซึ่งเพิ่นมีลูกศิษย์หลายคน ความตั้งใจของ ของเพิ่นนั่นอยาอยากให้ลูกเป็น ศิลปินนำเพิ่น แต่นพดลนี่ ล่ำเป็นคือพอ แต่แต่งบ่เป็น ผมล่ำบ่เป็น แต่แต่เขียนเป็นแต่งเป็น ที่มาที่ไปของ ผู้มีเลือดศิลปินนี่ผมอยากบอกว่า นักมวยใจสู้ก็ต้องไปเฮียนเฮียนมวย อยากเป็นนักร้องต้องคิดว่าเจ้าของเสียงดีนะ ผมอะ โอกาสดีที่เสียงใช้ได้ แต่บ่มีโอกาสได้เป็นนักร้องเพราะว่าในเมื่อน้องสาวก็เป็นนักร้อง น้องชายน้องยังนพดลสิก็เป็นนักเว้า น้องสาวหมายถึงชุติมาดวงพรผมเลยหันไปเขียนหนังสือ เริ่มแรกเขียนหนังสือก็เกี่ยวกับ เรื่องสั้นเรื่องยาว แต่หนักแน่นไปทางอีสาน บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงอีสาน เพื่ออยากบอกคนรุ่นน้องต่อๆไปว่าอีสานคือหยัง เว้าเป็นเขียนเป็น เป็นการอนุรักษ์ภาษาอีสานที่นี่ถามว่าเพชรพินทอง เพราะว่าในเมื่อมัก มักเรื่อง ร้องล่ำ